รีวิว อาหารเช้าโรงแรม เอส 22 สุราษฎร์ธานีนะคะ มีข้าวนะคะ ข้าวผัดข้าวสวยนะคะ มีอันนี้เป็น ผัดพริกแกงไก่นะคะ มี ด้านนี้ก็จะเป็นหมูกรอบคะน้านะคะ หมูกรอบกิ๊บเลยค่ะ แล้วก็จะ มีต้มยำนะคะ เราก็เดินดูเรื่อยๆนะคะ ต้มยำแล้วก็มีโจ๊ก โจ๊กก็จะมีเครื่องปรุงให้นะคะ มีกระเทียมแล้วก็มีขิงผัก มีพริกไทยนะคะ มีพริกน้ำปลานะคะ ด้านนี้จะมีขนมปังปิ้ง แล้วก็จะ มีกาแฟนะคะ แล้วก็หรือว่าใครจะกินชาก็ ชงเอานะคะ ผลไม้ก็ยังจัดเรียงไว้สวยเลยค่ะ มีแตงโมนะคะ แตงโมก็หั่นเป็นแบบ เหลี่ยมๆหน่อยไว้ให้จับนะคะ แก้วมังกร แล้วก็มี สลัดผักนะคะ ด้านนี้เป็นน้ำส้มนะคะ น้ำส้มแล้วก็มีคอนเฟก มีนมสำหรับกินคอนเฟกนะคะ อาหารเช้าค่ะ มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายน่ากินค่ะ แล้วก็มีไข่ดาวนะคะ ไข่ดาว มีแฮม มีไส้กรอกค่ะ ภาพรวมก็โอเคค่ะ กว้าง เป็น ห้องอาหารของ โรงแรมนะคะ ที่กินอาหารเช้านะคะ ด้านนี้นะคะ กว้างค่ะ ยังเช้าอยู่นะคะ ห้องอาหารที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ 6:30ค่ะ มื้อเช้านะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ เป็นมีโจ๊กนะคะ แล้วก็มีเราก็ตักมา มีสลัด มีนม มีกาแฟ มีผลไม้นะคะ ผลไม้ ขนมปังนะคะ มีกาแฟ แล้วก็มีสลัดด้วยค่ะ รวมอาหารมื้อเช้าค่ะ